เอาละครับวันนี้ มีภารกิจนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมก็ผัดกะเพรา ผัดกะเพราตักไปเรียบร้อย มันก็ยังไม่หมด มันก็จะมีเศษซากอารยธรรมนะครับ เขียง ครก ทีนี้เมื่อกี้ก็ไปเจอ หม้อหุงข้าวเนาะ มันบูดแล้ว ทีแรกก็ว่าจะเอามาแช่นะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้เฮ้ไอ้เราก็อยู่ว่างๆนี่วะ ถ้าเราไม่ทำ แล้วใครจะทำ คำถามนี้มันก็ผุดขึ้นมานะครับ ก็ คำตอบก็ไม่ต้องบอกนะครับ ก็แม่นั่นเอง เออ แล้วแล้วมันคือหน้าที่แม่เหรอ ใครเป็นคนบัญญัติ <laughs> ว่าแม่เป็นหน้าที่ล้างถ้วย เราเป็นลูกเราล้างให้แม่ไม่ได้เหรอ ทุกวันนี้ก็ รู้สึกผิดในใจทุกครั้งนะครับ ที่เห็นแม่ทำงานแล้วตัวเองไม่ได้ทำเนี่ย อ่ะวันนี้ผมก็จะ ล้างถ้วยให้แม่นะครับอ่ะ ก็นี่ปกติแม่เขาก็จะล้างอยู่ตรงนี้ ผมก็บอกหลายครั้งแล้วว่าให้เอาขึ้นมาไว้ตรงนี้ ผมจะล้างให้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมาย ก็แค่ล้างถ้วย กินได้ก็ล้างได้อยู่แล้ว มืออย่างดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ขอเตรียมของเรียบสักหน่อยก่อนนะครับ มัน ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ นี่อันนี้ก็อุปกรณ์ล้างถ้วย อันนี้ก็ซันไลต์เนาะ แล้วก็ดูนะครับ สกปรกเลอะเทอะไปหมดเนี่ย เดี๋ยวว่าจะหาผ้ามาเช็ดหน่อย คือ บ้านนี้แม่ก็อายุเยอะอยู่นะ แต่ก็เป็นลูกผู้ชาย อยากจะทำช่วยนะครับ อยากจะทำช่วยทุกอย่างแหละ แต่บางที แม่ก็ไม่อยากให้ทำ ไม่รู้ว่าทำไม วันนี้โอกาสดีครับ แม่ไปสวน ผมก็จะล้างถ้วยให้แม่นะครับอ่ะ ก็ลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรียบร้อย สวยงาม เหลือตรงนี้ที่นี่ ไม่ได้ยากนะครับ แค่ล้างถ้วย <laughs> ก็ รู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาหน่อยๆ ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ คนเราถ้าอยู่ว่างๆไม่ทำอะไรมันก็รู้สึก ไม่ได้เหงาครับ มันรู้มันไม่มีคุณค่า ก็เนี่ย ตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ รูน้ำตรงนี้ แต่มันเดินลาดเอียนไปทางนู้น เดี๋ยวมันมีรูน้ำเล็กอยู่ตรงนู้น มันไหลออกก่อนแล้วค่อยมาเก็บเนาะ ก็โอเคนะครับ ล้างได้นะครับ มือดีอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็จะเคลียร์แถวๆนี้นะครับ นี่นี่ ส่วนมากมีแต่คนทำไม่มีคนเก็บคนล้างเนาะ เดี๋ยวผมก็จะ ช่วยแม่แล้วกัน โอเคนะครับ ก็ถ้าใครทำอะไรได้ก็ช่วยๆกันไปนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่แม่หรือหน้าที่ใครนะครับ ไม่มีใครบัญญัติ ไม่ใช่หน้าที่ผู้ชาย ไม่ใช่หน้าที่ผู้หญิงนะครับ มันอยู่ที่ เราอยากจะช่วยเขาไหม ถ้าบอกว่าความรักคือการให้นะ ที่ผมอยู่มาทุกวันนี้ผมคงคงโกงแม่อย่างมาก แม่ให้อะไรทุกอย่างเลยนะครับ ทำให้เราโดยไม่หวังอะไรเลย ทำกับข้าวหุงข้าวนึ่งข้าวโอ้โหตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะครับแม่ก็ทำไว้ให้ จะว่าหน้าที่แม่มันก็ไม่ใช่นะครับ แม่ก็ทำด้วย ทำอย่างนั้นแหละถ้าไม่ทำแกก็ ไม่มีใครทำให้แกก็ต้องทำนะครับ กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนี้ คือ ถ้า ถ้าแม่ไม่ทำ ลูกๆก็ไม่ได้ทำให้แกก็เลยจำเป็นต้องทำ เพราะฉะนั้นผมก็เลย ตั้งปณิธานไว้ในใจว่าเออ อะไรทำได้ก็จะทำนะครับ ช่วยแม่ โอเคนะครับผม ล้างถ้วยช่วยแม่โอ้โห